ร้อยตำรวจโทชยันแสงจำปาพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์รับแจ้งมีเหตุยิงกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวข้างถนนท่าข้ามลาดแคหมู่ที่ 1 บ้านท่าข้ามอำเภอชนแดนจึงพร้อมด้วยพันตำรวจเอกจารุพัฒน์อรุณสวัสดิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชนแดนพันตำรวจโทนิโรธจันอินรองผู้กำกับการสืบสวนพร้อมพวกไปตรวจที่เกิดเหตุสอบสวนเบื้องต้นนางวงทองเกลี้ยงอายุ57ปีอยู่บ้านเลขที่919หมู่1บ้านท่าข้ามตำบลท่าข้ามอำเภอชนแดนว่าคนที่ถูกยิงชื่อนายสิงห์ทองเกลี้ยงอายุ57ปีสามีโดยก่อนเกิดเหตุทั้งสองกำลังขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ในร้านได้มีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยกัน2คนส่วนคนนั่งซ้อนท้ายใช้เสื้อคลุมใบหน้าถือปืนแก๊ปยาวมาจ่อยิงสามีตนล้มลงกระสุนเข้าแก้มขวา1นัดใต้ราวนมขวา5นัดแล้วขี่รถหลบหนีไปทางบ้านลาดแคจึงออกติดตามพบมีคนขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave 100 สีชมพูหมายเลขทะเบียนขอไข่กอไก่คอควายเพชรบูรณ์806ท่าทีมีพิรุธจึงสกัดจับทราบชื่อนายวันชัยหรือกั๊กคำบุญอายุ23ปีอยู่บ้านเลขที่84หมู่2ตำบลสาลาลายอำเภอชนแดนเป็นขาใหญ่ประจำหมู่บ้านรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือยิงนายสิงห์ทองเกลี้ยงเนื่องจากเมื่อ 3-4 วันก่อนนายสมภพหรือน็อตต้นประดิษฐ์อายุ27ปีอยู่บ้านเลขที่ 48/12 หมู่ 1 ซอยเทศบาลตำบลท่าข้ามซอย 1 อำเภอชนแดนซึ่งนับถือเป็นน้องชายมาเล่าให้ฟังโดยอ้างว่าพ่อของนายสมภพชื่อนายไพศาลต้นประดิษฐ์อายุ62ปีเป็นรองประธานอสม.เทศบาลตำบลท่าข้ามได้มอบหมายให้นายสิงห์คนถูกยิงซึ่งเป็นอสม.ด้วยกันไปคัดกรองผู้ป่วยเพื่อนำไปรักษาแต่นายสิงห์ไม่ไปและยังท้าต่อยกับนายไพศาลรองประธานอสม.อีกจึงทำให้เกิดความแค้นแทนน้องก่อนเกิดเหตุมีนายวันชัยนายสมภพและเด็กชายเออายุ16ปีอยู่บ้านเลขที่71หมู่14บ้านดงขุยเหนือตำบลดงขุยอำเภอชนแดนชวนกันนั่งกินเหล้าขาวตั้งแต่เช้าที่บ้านของนายกั๊กและให้เด็กชายเอเป็นผู้ขี่รถจักรยานยนต์มีนายวันชัยนั่งซ้อนท้ายวนดูลาดเหลาสองรอบสบโอกาสจึงเข้าไปจ่อยิงนายสิงห์ในร้านจนล้มลงแล้วขี่รถจักรยานยนต์แยกย้ายกันหนีเด็กชายเอหนีส่วนนายวันชัยมือยิงไปเปลี่ยนเสื้อผ้าและนำปืนไปซ่อนไว้ในป่าแล้วโทรศัพท์ให้นายสมภพต้นประดิษฐ์พาหลบหนีจนถูกตำรวจตามจับได้ขณะเดียวกันตำรวจตามจับเด็กชายเอได้ขณะหนีไปกบดานที่บ้านดงขุยเหนือตำบลดงขุยจึงแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนำตัวส่งมอบให้กับร้อยตำรวจโทชายันแสงจำปาร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรชนแดนดำเนินคดี